เพื่อนชาวเฟซนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป การจับหนังสติ๊กนะฮะแล้วก็ ท่ายืนนะฮะ ท่ายืนในการยิงนะครับเอาแบบเอาแบบชัดๆเลย เอาแบบชัดมากครับ เพราะว่าอ่าทำไปเที่ยวก่อนๆหลายครั้งก็คือแบบว่าบางทีมันก็เลยเลยผ่านไปใช่ไหมฮะคนก็มาตามดูทีหลังก็ไม่เห็นนะฮะ อันนี้ผมจะเริ่มนะฮะ สมมติว่านี่คือหนังหนังสติ๊กนะฮะ อันนี้หนังสติ๊กเป็นหนังสติ๊กที่ผมทำนะครับที่ผมทำเองนะฮะ ครับ อาจจะไม่สวยของเท่ากับจากคณะนะฮะของผมนี่จะไม่มีปุ่มด้านบนนะฮะเพราะว่าผมใช้วิธีการเจาะรอยนะฮะ เจาะมาในขามันฮะแล้วก็รอยยางมานะครับ อันนี้เราให้สมมุติว่าด้านนี้ เป็นด้านหน้านะฮะ ด้านนี้ด้านเป็นด้านด้านหน้า ด้านนี้ก็คือเป็นด้านในนะฮะด้านใน ส่วนอันนี้ก็คือด้านข้างใช่ไหมฮะ อันนี้ผมจะวิธีการจับนะฮะ เอาด้านนี้ก่อนนะฮะ ด้านนี้นะ อันนี้ก็คือ ด้านข้างนะฮะอันนี้คือด้านในนะฮะ ส่วนนี้ก็คือด้านนอกอีกทีนะฮะ เราแบ่งนะฮะแบ่งครึ่งระหว่างด้านในกับด้านข้างใช่ไหมฮะ แล้วก็เอากลางหัวนิ้วโป้งเนี่ยนะฮะ กดไปเลย กดไปตรงใต้ ใต้ยางเนี่ยนะฮะ ใต้ยางกึ่งกลางระหว่างด้านข้าง กับด้านในนะฮะ ครับนะฮะ ส่วนอีกข้างหนึ่งอีกแถบหนึ่งนะฮะ ก็อันนี้ก็คือด้านข้างด้านข้างของอีกแถบหนึ่งอันนี้คือด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าเราก็ใช้ข้อแรกข้อแรกของนิ้วชี้เนี่ยฮะ ล็อกมา ออกมาตรงระหว่างกลาง กลางของด้านด้านข้างกับด้านหน้านะฮะนะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ครับ ส่วนอุ้งมือตรงนี้ตรงสันนี้ปุ๊บเราก็เป็นตัวรับรับง่ามรับง่ามด้านข้างด้านนี้ไปฮะ มันจะเป็นเชิงด้านด้านข้างสี่ห้าองศานะ อุ้งมือด้านนี้รับกันฮะแล้วก็จับ นะฮะก็คือ ทีนี้เวลาการยิงนะฮะ การยิงเนี่ยเราก็ยืดออกไปนะฮะยืนก่อนนะดูท่ายืนนะท่ายืนที่เราก็ยืนเนี่ยปุ๊บเนี่ยให้เท้าเราเนี่ยนะฮะ ให้เคียงกับไหล่ เสมอกับไหล่นะฮะเท้านี่ให้เสมอกับไหล่ นะฮะหรือว่าจะกว้างออกมานิดหน่อยก็ได้เรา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 ยืนดูว่ามันคงขนาดไหนนะฮะ เสร็จแล้วเราเรายืนยิงนะฮะเราก็หันข้าง สมมุติว่าเราจะยิงอ่า อ่ากล่องกล่องสีขาวกล่องไฟสีขาวนะแล้วก็ยืนหันข้างเนี่ยนะไปให้ตรงกับกล่องไฟเลยนะ นะ เราก็ยืดนะฮะ เราก็ยืดตรงนี้จ้า แขนก็จะเหยียดตรงนะฮะแขนก็จะเหยียดตรงปุ๊บ แล้วก็สะบัดนะฮะยิงปล่อยไป ช้าๆเลยนะฮะนี่ผมทำช้าๆเลยฮะปุ๊บ คือเราเราไม่ต้องกลัวว่า ลูกกระสุนเนี่ย ลูกกระสุนเนี่ยมันจะมาโดนมือโดนมือเราหรือว่าโดนง่ามใช่ไหมฮะไม่ต้องกลัวฮะเพราะว่าในการยิงแต่ละครั้งเนี่ยตอนยิงปุ๊บเนี่ยเรายืดมาแล้วปุ๊บเนี่ยเรายิงปุ๊บเนี่ย เราก็จะแบบปล่อยไปฮะปล่อยลักษณะแบบ follow นะฮะ follow ปึ๊บ มันยังไงก็ไม่มีโอกาสมาโดนมือโดนง่ามเด็ดขาดนะฮะ ที่บอกไอ้การจับที่เราจับมาให้ให้อะไรล่ะให้กลับมาใกล้ยางที่สุดเนี่ย เพื่อ เพื่อไม่ให้มันเกิดการระบบการงัดการหมัก การ งัดเนี่ยนะ มันจะโยกไปโยกมามันไม่มั่นคงฮะเราต้องจับให้มันแบบมั่นคงที่สุดจับใกล้ๆยางเลยฮะ เนี่ยนะ ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตการยิงให้ดูนะฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ก็ผมจะให้อ่าน้องแพรวเป็นคนอ่าสาธิตในการยิงนะฮะ ก็เพิ่งเพิ่งสอนวิธีการจับวิธีการยิงเมื่อกี้นี่เองอ่ะเดี๋ยวนี้จะมีอ่าน้องแพรวจะยิงให้ดูนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวนะฮะ อ่า
พอแล้วได้แล้ว
โอเคครับ อันนี้เป็นการสาธิตในการยิงที่ไม่ถูกนะฮะ <laughs> โอเคครับอันนี้อ่าโอ
พอถึงสุดท้ายละ เฮ้ย
เอาเอาแบบชัดๆเลยฮะเดี๋ยวว่าเราถูกจะไม่เห็นนะฮะเอาถ่ายใกล้ๆกระป๋องนะฮะ อ่าดูครับดูโดนทีสองกระป๋องแล้วอันนี้พอแล้วเดี๋ยวยิงอีกทีไม่ถูกแล้วเดี๋ยวยิงอีกจะไม่ถูกเอาอันนี้ถูกทีเดียวเลยพอเลยฮะ เอา โอ้